Tata DailyFit สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงตาราง train ออกกำลังกายทำยังไงให้ใช้เวลาในการออกกำลังกายแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆของเรานะคะ ที่ส่ง feedback เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักแล้วสำเร็จ ลดหุ่นแล้วสำเร็จน้ำหนักลดนิดหน่อย แต่ว่าสัดส่วนลดเยอะมากแล้วพึงพอใจมาก บางคนออกกำลังกายแค่ สอง อาทิตย์นะคะ ก็เห็นผลลัพธ์ที่พึงพอใจแล้ว บางคนออกกำลังกายมาเป็นปีๆก็ยังไม่ถึงเป้าหมายเลย เพราะอะไรล่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงความสำคัญของการมีตาราง train แล้วก็การ plan การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ และเหมือนเคยก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะต้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญกดติดตามพร้อมกระดิ่งด้วยค่ะ วันนี้อาจจะสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าคุณสนใจอะไรรูปร่างและชีวิตของเราก็จะออกมาในรูปแบบนั้นค่ะ ดังนั้นถ้าสนใจอยากจะมีรูปร่างดี มีหุ่นดี มีไลฟ์สไตล์ที่ดีมีความสุขนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกระดิ่งไว้ด้วย จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะทำยังไงในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราตั้งใจจะออกกำลังกายแล้วเราทำได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ส่วนอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องของ mindset วิธีการทานอาหารรูปแบบพฤติกรรมอื่นๆนะคะ ทุกคนควรที่จะรู้นะคะว่าการออกกำลังกายที่ตัวเองทำอยู่ หรือที่จะทำให้ได้เป้าหมายของตัวเองอะค่ะ เป็นการออกกำลังกายประเภทไหนเพื่ออะไรแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมันก็มีสื่อหลายๆอย่างให้เราอ่านเยอะแยะเลย search เข้าไปใน Google คุณก็จะเห็นเลยว่าการออกกำลังกายประเภทไหนเพื่ออะไรบ้าง แต่สำหรับช่อง Tata DailyFit และคนที่ติดตามเรา เรามีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเราจะดึงเฉพาะสิ่งที่มันสามารถเอาไปใช้ได้จริง แล้วเอาไปใช้ได้เลย ซึ่งเราสามารถสรุปหลักการให้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะลดหุ่นลดน้ำหนัก ลดความอ้วน หรือปั้นหุ่นในฝันก็ตาม นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการลดน้ำหนัก ลดไขมัน การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งก็จะช่วยในเรื่องของการ train กล้ามเนื้อ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง มีกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็จะดูขนาดไซส์ของตัวก็จะหดเล็กลง ดูเป็นคนดูมีรูปร่างที่ healthy เหมือนคนที่ออกกำลังกายอะค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงในการ ยกทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ และสองรูปแบบการออกกำลังกายนี้นะคะ ก็จะมีหลายระดับไม่ว่าจะเป็น low impact high impact ใช้ body weight ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ หรือว่าใช้น้ำหนักเพิ่ม resistance เพิ่มนั่นเองนะคะ และนอกจากที่เราต้องรู้ว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยทำเพื่ออะไร เราก็ต้องรู้ด้วยว่าจะทำยังไงให้การออกกำลังกายของเรานะคะที่เหมาะกับเราอะแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ใน Google อยู่แล้ว แต่ในช่องของ Tata DailyFit นะคะ เราอยากทำให้มันง่ายมากกว่านั้นก็คือ เรามีตาราง train ให้กับทุกคนเลย ถ้าคุณอยากได้เป้าหมายการออกกำลังกายแบบนี้ อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ หรืออยากจะลด ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือมีรูปร่างในฝันก็ตามนะคะ เราถึงมีตาราง train ออกกำลังกายออนไลน์ให้ทุกคนสามารถทำตามได้ที่บ้านง่ายๆมากๆ ทั้งรูปแบบที่ไม่ใช้อุปกรณ์และมีใช้อุปกรณ์เพื่อความสนุกเพื่อเร่งผลลัพธ์นะคะ หรือถ้ามี condition พิเศษก็อย่างเช่น น้ำหนักมาก เป็นผู้สูงอายุเป็นมือใหม่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ก็ยังสามารถเข้าไปทำตามได้นะคะ เพราะเราวางตารางให้หมดแล้วในแต่ละวันก็จะบอกด้วยว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง หยุดวันไหนบ้างนะคะ
อะลองกดเข้าไปใน Google นะคะ search Tata DailyFit ค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มีโปรแกรมออนไลน์ให้ มีช่องทางโซเชียลมีเดียให้ติดตามโปรแกรมใหม่ และสามารถแชร์ผลลัพธ์ของคุณได้ด้วย โปรแกรมล่าสุดก็จะอยู่บนสุดนะคะ หลังจากที่เราปล่อยวิดีโอนี้นะคะ โปรแกรมของแขน upper body ก็จะปล่อยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูโปรแกรมที่ปล่อยไปแล้วก็คือแอบ สิบสอง วัน train นะคะ เราก็จะบอกเลยว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง ก็เหมือนเราเข้าไปในยิมอะค่ะ แล้วเทรนเนอร์เขาก็จะบอกว่า เอ๊ะวันนี้คุณจะ train อะไรเท่าไหร่มากแค่ไหนบ้าง ซึ่งเราก็ออกแบบตาราง train ตารางออกกำลังกายให้ใช้ได้ง่ายสุดๆเลย ทุกคนสามารถใช้ได้แล้วบริหารเวลาปรับตามที่ตัวเองต้องการได้ด้วย เพราะ key สำคัญคือทำให้เหมาะกับตัวเองต่อเนื่องผลลัพธ์มาแน่นอน แบบนี้กดจอใหญ่ได้ด้วยเห็นไหม warm up cool down วางให้พร้อมเลือกทำได้ ซึ่งแต่ละโปรแกรมก็จะมีความเข้มข้นต่างกัน ก็เลือกเป้าหมายเลือกความเข้มข้นให้เหมาะกับตัวเอง
จะลดน้ำหนักได้ หรือว่าปั้นหุ่นในฝันได้นะคะ ก็คือจะเน้นที่ความต่อเนื่องนะคะทำอะไรก็ได้ให้เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ปรับรูปแบบไลฟ์สไตล์ให้มีการออกกำลังกาย เข้าไปอยู่ตรงนั้นอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณก็จะเห็นเทรนด์การเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ แต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกัน เพราะว่าคุณมีพฤติกรรมในแต่ละวัน กินอยู่ต่างกัน มีพฤติกรรมในเรื่องของการออกกำลังกาย ลักษณะของการกินอาหารที่กินมี mindset ต่างกัน บางคนเนี่ย หลายคนจะเห็นคอมเมนต์ในช่องนะนะคะว่าออกกำลังกายไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งออกกำลังกาย สอง อาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์ที่พึงพอใจแล้ว บางคนก็จะมาถามเราว่าออกกำลังกายมาเป็นปีแล้วหลายเดือนแล้วก็ยังไม่เห็นผล มันเกิดจากหลายอย่างหลายปัจจัยเอ่อซึ่งเราก็จะบอกนะคะว่าเราต้องมีการเรียนรู้มีการปรับตัวในช่วงแรก แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าจะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีและต่อเนื่องยาวนานก็คือจะเป็นเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์นั่นเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าคุณมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลแล้วคุณจะสามารถหาทางลัดอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งคุณมีวินัยมากๆในหนึ่งเดือนนะคะ แล้วคุณสามารถลดน้ำหนักออกมาจนจนพึงพอใจมีรูปร่างที่พึงพอใจแล้วอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับไปใช้รูปแบบชีวิตเหมือนเดิม รูปร่างของคุณก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็จะบอกทุกคนที่ติดตาม Tata DailyFit นะคะว่าจะมีรูปร่างที่ดีถาวรก็คือจะต้องปรับรูปแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของการค่อยๆปรับไป และเรายังมีตาราง train ออกกำลังกายให้ทุกคนสามารถทำตามได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้อง plan เองเลย เราเข้าใจว่า แค่ทำงานกลับมาจากทำงานก็เหนื่อยแล้วอะแล้วยังจะต้องมานั่งทำความเข้าใจในรูปแบบของการออกกำลังกายจะต้องออกอะไรบ้างในอาทิตย์นี้ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ ดังนั้นเราทำรูปแบบที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะมีเว็บไซต์ให้ทุกคนเข้าไปกดทำตามได้เลยนะคะถ่ายได้ทุกอุปกรณ์เลยค่ะ ทั้งมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ MacBook ใครชอบแบบจอใหญ่ๆ ก็เปิดทำตามในทีวีได้เหมือนกันค่ะ ง่ายมากๆ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปสรุปให้ฟังนิดนึงว่า หนึ่ง ทุกคนควรที่จะให้เวลากับตัวเองนะคะ ปรับในเรื่องของพฤติกรรมในในหลายๆ รูปแบบรวมทั้งเรื่องของการกินการออกกำลังกาย แล้วก็มีตาราง train เหมาะสมนะคะ เพราะว่าเรา train เราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้ว ถ้าเราไม่รักษาไว้นะคะ กล้ามเนื้อของเรามีการสร้างและสลายอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้องามๆที่สร้างขึ้นมาก็จะถูกสลายไปเหมือนกัน ดังนั้น ตาราง train ที่สม่ำเสมอนะคะ รู้ว่า train ส่วนไหนเมื่อไหร่ควรจะหยุดเมื่อไหร่ด้วยเพื่อให้ร่างกายได้พักได้ฟื้นฟู สุดท้ายเรามีตาราง train ให้ทุกคนฟรีๆนะคะ เข้าไปใช้ได้ที่เว็บไซต์ของ Tata DailyFit เข้าไปดูได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่ลิงก์ที่แนบขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ หรือถ้ากดไม่ทันลิงก์นี้นะคะ ลงไปกดได้ที่กล่องคำอธิบายด้านล่างค่ะ เราวางลิงก์ไว้ให้แล้วกดเข้าไปได้ง่ายๆเลย เอาละค่ะ สื่อฟรีมีให้แล้วนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายสักบาทกับช่อง Tata DailyFit นะคะ ดังนั้นก็อย่ารอช้าค่ะ ถ้าอยากได้รูปร่างแบบเราในรูปแบบที่ดีที่สุดของตัวคุณเองนะคะ เริ่มลงมือทำเพื่อตัวเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Tata DailyFit นะคะ บ๊ายบาย และแถมให้สำหรับแฟนๆ Tata DailyFit นะคะ ถ้าคุณออกกำลังกายแบบ Weight Training หรือทุกคนที่ออกกำลังกายตามเราในช่องนะคะ มันมี Weight Training ผสมด้วยตลอด เราจะไม่ดูที่น้ำหนักแล้วนะคะ เราจะดูที่ไซส์ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยกังวลคือกังวลเรื่องไซส์ของตัวเองเนาะ ไม่ได้กังวลที่น้ำหนัก แต่น้ำหนักเราจะดูเพราะว่ามันมันเป็นตัวเลขแล้วมันดูง่ายแค่นั้นเอง จริงๆแล้วทุกคนกังวลเรื่องไซส์เพราะคุณใส่เสื้อผ้าไม่สวยแล้วพอดูรูปร่างภายนอกเรา มันดูไม่สวยดูดูอ้วนนั่นเอง ซึ่งถ้าพอออกแบบเวทเทรนนิ่งนะคะ มันจะเป็นการทำงานกับกล้ามเนื้อ เราจะกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อขึ้น ซึ่งมวลของกล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมันเดิมนะ ดังนั้นการที่จะใช้น้ำหนักมาเป็นตัววัดอะมันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นจะเป็นการดูในเรื่องของไซส์ของสัดส่วนของตัวเองมากกว่าว่าตัวเองพึงพอใจในรูปแบบในในสัดส่วนของตัวเองหรือยัง